ฟาร์มหมูขนาดใหญ่ สองเล้ามีหมูที่ต้องดูแลเกือบ สองพัน ตัว แล้วคนเลี้ยงหมูมีวิธีการ จัดการเรื่องการระบายอากาศอย่างไร ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ เดี๋ยวตามไปดูได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงการระบายอากาศภายในฟาร์มเนาะ เราก็คงจะต้องเริ่มกันตั้งแต่วางแผน โครงสร้าง ที่เราก่อสร้างขึ้นมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ้าหรือว่า คันกั้นคอก แล้วก็ความสูงของ ช่องทางเดิน ก็รวมไปหมดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ ตามสเปคที่ เขาได้ออกแบบมา ให้เราเป็นผู้สร้างนะครับ ก็ จะมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูเลยนะครับ การระบายอากาศที่ดีก็ต้อง เริ่มกันด้วยที่ ตั้งแต่ด้านหน้าก็คือ หน้าแผกน้ำโน่นเลย นะครับเพื่อนๆ แผกน้ำนี่ก็ หลังแผกน้ำมา ก็จะต้อง มี เหล็กกั้นที่ ไม่ได้เป็น ส่วนที่เป็น แผงทึบนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะจะทำให้ อากาศไม่สามารถ ผ่านเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะทำเป็น เป็นซี่เหล็กเห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้แผงด้านข้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้แผง แผงกั้นแผงด้านข้างนะครับเพื่อนๆ เราก็จะทำเป็น เป็นเหล็ก ขึ้นมานะครับ เพื่อ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก รวมทั้งด้านหน้านู้นด้วยนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้านู้นก็จะเป็น หลังจากแผกมาใช่ป่ะ เราก็จะ ทำเป็นแผงเหล็กเอาไว้ เพื่อกันไม่ให้หมูไปโดนตอนที่เราจับหมูเนาะ หรือว่าตอนที่ ไล่หมูออกมาแยกคอกหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะทำแผงเป็นแผงเหล็กเอาไว้ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก นะครับ ในส่วนของฝ้านะครับเพื่อนๆ ทำเป็นฝ้าแผ่นเรียบเพื่อ ให้อากาศ ระบายไปได้ด้วยดี นะครับเพื่อนๆด้านข้างก็จะทำ เป็นผนัง ปูนที่กั้นระหว่าง สี่เจ็ด กับ สี่แปด นะเนาะ ทำเป็นผนังปูน นะครับ ให้ยาวไปจนสุดฟาร์มโน้นเลย แล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับเพื่อนๆเราก็จะใช้พัดลมขนาด ห้าสิบ นิ้วนะครับเพื่อนๆเจ็ดตัว นะครับ เจ็ดตัว เรียงแถวกันเจ็ดตัวนะครับเพื่อนๆส่วนฝ้าก็ยาวไปจนถึงหน้าพัดลมโน้นเลย นะครับ ส่วน อันนี้คือส่วนของโครงสร้างนะครับเพื่อนๆที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้น แล้วทางบริษัทอ่ะ ทางในเครือเขามีนโยบายอีกอย่างหนึ่ง ที่เสนอให้เราจัดทำขึ้นมา นั่นก็คือเขาเรียกว่าชิ่งลมเพื่อนๆชิ่งลมนี่ เอ่อเอาไว้ให้ลมที่วิ่งจากหน้าแผกอะ มาปะทะ มาปะทะที่แผงชิ่งลมตามรูปอะเพื่อนๆแล้วก็ ให้การหักเหของทิศทางลมอะ โผล่ลงมาทางพื้นของ ของเล้าหมูของคอกหมู นะครับเพื่อไล่ แก๊สที่อยู่ เพราะว่าแก๊สนี่ จะต่ำกว่าอากาศใช่ไหมครับเพื่อนๆแก๊สนี่ก็จะตกลงไปที่อยู่ ตามบริเวณพื้นใช่ปะเราก็ใช้ชิ่งลมนี่แหละ เป็น เป็นการปะทะปะทะลมที่วิ่ง มาจากหน้าแผกอะ ตอนที่พัดลมดูด ส่งไปอะเนาะ ก็จะปะทะด้วยแผงชิ่งลมนี่แหละ ที่ทาง บริษัทให้จัดทำอะเนาะ ก็จะทำให้ลมหักเหทิศทาง โผล่ลงมาที่พื้นเพื่อขับ แก๊สที่ มีความหนัก กว่าอากาศนะเนาะแก๊สก็เลยตกลงไปอยู่ที่ตามพื้น ก็ให้อากาศที่โผล่ลงมาจากการปะทะที่ชิ่งลมอ่ะ ดันแก๊สส่งไปตรงท้ายท้ายเล้าอีกที นะครับเพื่อนๆแล้วส่วน ชิ่งลมเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังจัดสร้าง นะครับเพื่อนๆ ส่วนรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวผมจะพาไปดู ฟาร์มของที่ที่อยู่ใน เล้าโชว์เหมือนกัน นะครับแต่ว่า ยังเป็นหมูเล็กอยู่ หมูเพิ่งเข้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ตำแหน่งการติดเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยแหละครับเพื่อนๆหน้าตาของชิ่งลมที่ผมพูดถึงนะเมื่อตอนสักครู่เนี่ยเนาะ ลักษณะการ จัดสร้างก็คือเราทำจากเหล็กที่เป็นเหล็กกล่องขนาดเล็กนะครับเพื่อนๆเพื่อความเบาในการใช้งานเนาะ แล้วก็ใช้ผ้ายางนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของเล้าที่เพื่อนๆเห็นในรูปก็เขาจะใช้ผ้ายางที่เป็นขาวขุ่นเนาะ แต่ว่าในส่วนของที่ผมจัดทำขึ้นมาก็คือจะเป็น ผ้ายางสีดำนะครับเพื่อนๆที่เหลือจากใช้งานนะครับเราก็เอามาใช้ในเรื่องนี้ได้เลย นะครับลักษณะการใช้งานของ ชิ่งลมเนี่ยเพื่อนๆเขาก็เอาไว้ เ เพื่อให้ลมแรงลมที่ดูดจากพัดลมท้ายเล้าอ่ะปะทะ จากชิ่งลมที่เราจัดสร้างขึ้นมานี่แหละแล้วก็โฟลงไปที่พื้น ส่วนลักษณะการใช้งานนะครับเพื่อนๆเราก็จะยึดติดเอาไว้ตรงไม้มอบที่ ยึดติดกับฝ้าเนาะเราก็จะเอา แขวนไว้กับ ไม้มอบตัวที่ติดกับฝ้าเนาะ เพื่อที่จะ เอาแขวนไว้ ในเป็นแนวๆของแผงกั้นคอกกันเนาะเพื่อนๆในหนึ่งฝั่งนะครับเพื่อนๆเราจะใช้อยู่สามแผง นะครับเพื่อนๆคือคอกเว้นคอกนะครับแขวนคอกเว้นคอก สุดท้ายนี้เรื่องราวของชิ่งลมนะครับเพื่อนๆที่เอาไว้ช่วย ดันแก๊สที่ตกลงไปตามพื้นพื้นคอกอะแก๊สที่เกิดจากมูลอุจจาระหมูเราอะเนาะ มันจะมีแก๊สอบอวนไปอยู่ตาม ตามพื้นอะเพื่อนๆก็จะให้ ชิ่งลมนี่แหละ เป็นตัว ผลักดันแก๊สให้ ลอยขึ้นมาแล้วก็ โดนพัดลมท้ายเล้าดูดออกไปเนาะ ก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่า อยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เรื่องราวของการเลี้ยงหมูเนาะ เพื่อนๆก็สามารถฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ